สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนุชมาอีกแล้ว เฮ็ดหยังมื้อนี้ <coughs> ตำบักหุ่งบักพริกตำแล้วเนาะจ้ะประมาณสิบเม็ด มันเสียงดังก็เลยตำก่อน แล้วก็มี ปูมีกุ้งมีหมูยอตำซั่ว ก็มีบักเขือเทศ มะนาว ขนมเส้น บักพริกของเฮาบ่ต้องกลัวว่า สิบ่เผ็ด เผ็ดมากจ้ะ เส้นบักหุ่งน้อยหนึ่ง ลงมือเลย อันดับแรก บักเขือเทศลงไปแล้วก็มะนาว ปาดปูข่อยมือนี่คือแหล่คือทอดละนี่แถบพี่น้อง แซ่บคือเก่าจ้ะ ผงชูรส บ่พอส่วน ซ่า ปลาร้า ต้มเองปรุงเองจะหมดแล้ว ใส่ลงไปจัก ถ้าเต็มก็สองซ้อน เพราะว่าเราใส่อันขนมเส้นน้ำน้ำปลาน้อยหนึ่ง ปลาร้าต้มเอง นัว ปลาร้านัวๆอันนี้คือ น้ำมะขามเปียก ยายนุชเคี่ยวเรียบร้อยแล้วใส่กับน้ำตาลปิดฮืดน้ำตาล มะพร้าวนี่แหละจ้ะ ยั่วลงไป ตามด้วยเส้นของเราลงไปจ้ะ ก็สิบ่เคยเห็นเนาะกล้อง ตำ อุ้ยขนาดว่าเส้นบักหุ่งหน่อยๆยังหลายอยู่จ้ะพี่น้อง อือหือ หลายเสย ใส่ลงไปทั้งหมด ปูมันตัวน้อย ดองบ่ถิ่มเลยเด้อจ้ะหนึ่งมันก็บ่ได้ ปูมันบ่ได้ แข็ง พอยำได้อยู่จ้ะ ขนมจีนใส่ลงไป ยั่วอีกเทื่อ อือหือ ตำขนมเส้นตำมั่วตอน สามทุ่ม พอกันตอนกินแล้วจ้ะเนาะ มาจ้ะตำบักหุ่งเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไว้ตำบักหุ่ง สามทุ่มพอดี มาแต่ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ก็เลยเลยไปซื้อของเพราะว่าของบ้านบ้านนี้เพิ่นขาย เพิ่นเปิดฮอดวันเสาร์เนาะจ้ะวันอาทิตย์เพิ่นปิด ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดหยังมามื้อนี้ก็ ต้องไปซื้อของคือเก่า ซื้อของใช้ประจำสัปดาห์ มาเด้อจ้ะ กุ้งตัวน้อยเที่ยวนี้ บ่ได้กุ้งใหญ่คือเที่ยวก่อนเที่ยวก่อนน่ะตัวใหญ่ ขนมเส้นเฮาเหลือคือเก่า จะมีผัก หมากอีหยังบ้านเฮาเอิ้นหมากแรดิช พริกหยวกติ ไอโฟน สิบสองยายนุช ผักกาดขาวแล้วก็ ถั่วลันเตาให้หยังก็บ่รู้บ้านเฮาเอิ้น อาจสิเป็นถั่วลันเตา พิเศษ นี่แน่ ในอัน บักเกษตรบ้านเฮาเอามาแต่บ้านเฮาแช่แข็งไว้เสยห้อยเลยจ้ะ ห้อยแล้วเอาไปแช่ไว้คือเก่า ที่เหลือเดี๋ยวอ่อนมาเน่าเนาะจ้ะเนาะ มา บาทนี่ อืมคือสูงแถวบันนี้โต๊ะ สั่งไม่แล้วเด้อค่ะเด้อ หลายซ้อนหลายสั่นบอกย่างคัก เนี่ย มาเบิ่งมื้อนี่ยาหนูสิกินคำหน่อยหรือคำใหญ่มาเบิ่งน้ำกันจ้า